สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสวหรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีสิทธิ์จะรับเงินบำเหน็จบำนาญได้จริงหรือไม่ แล้วก็ข้าราชการการเมืองมีตำแหน่งใดบ้างที่สามารถจะรับบำเหน็จบำนาญได้นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยกรมบัญชีกลางเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ตรงนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสสและสว ยังไม่มีกฎหมายบัญญัติให้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จบำนาญได้โดยตรงนะครับแต่ว่าการจะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็มีอยู่สองกรณีนะครับ เรามาดูในกรณีแรกกันก่อนนะครับ กรณีที่หนึ่งเนี่ยก็คือกรณีได้รับเงินบำนาญมาแต่เดิมอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นสสหรือสว ก็คือเป็นข้าราชการส่วนกลางมาก่อนหรือเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาคข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ออกจากราชการเนี่ยมาเป็นสสหรือสวโดยขณะนั้นเนี่ยก็มีคุณสมบัติครบที่จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นข้าราชการมาก่อนแล้วมาเป็นสสและสวนั่นเองนี่คือในกรณีที่หนึ่งนะครับทีนี้เราลองมาดูกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองก็คือกรณีที่เป็นข้าราชการการเมือง ทำไมข้าราชการการเมืองจึงมีสิทธิ์จะได้รับนะครับก็เนื่องจากว่าในพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยได้กำหนดให้ข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมืองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญ ซึ่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสี่ได้บัญญัติให้ข้าราชการการเมืองมีทั้งหมด ยี่สิบ ตำแหน่งนะครับที่ที่สามารถจะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญทีนี้ใน ยี่สิบ ตำแหน่งเนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือนายกรัฐมนตรี สอง รองนายกรัฐมนตรี สาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สี่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ห้า รัฐมนตรีว่าการทบวง หก รัฐมนตรีช่วยว่าการทบวงกระทรวง เจ็ด รัฐมนตรีช่วยว่าการทบวง แปด ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เก้า ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี สิบ ที่ปรึกษารัฐมนตรีและที่ปรึกษา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบเอ็ด เลขาธิการ นายกรัฐมนตรี สิบสอง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง สิบสาม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบสี่ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบห้า เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบหก ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบเจ็ด เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สิบหก นี่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ สิบแปด ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สิบเก้า เลขานุการรัฐมนตรีว่าการทบวง และ ยี่สิบ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการทบวงนั่นเอง นี่คือข้าราชการการเมือง ยี่สิบ ตำแหน่งที่สามารถจะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จและบำนาญนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับสสและสวที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ย เมื่อออกจากราชการก็มีสิทธิ์จะได้รับ เงินบำเหน็จบำนาญด้วยเหตุทดแทนในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีแรกก็คือ หากมีเวลารับราชการ หากมีเวลาในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองไม่ถึงสิบปี นะครับถ้าไม่ถึงสิบปีเนี่ย จะรับได้เฉพาะบำเหน็จ โดยใช้สูตรเงินเดือนข้าราชการการเมืองคูณด้วยเวลาที่ดำรงตำแหน่งนะครับนี่คือ ถ้า ตำแหน่งนี้นะครับดำรงตำแหน่งไม่ถึงสิบปีก็จะได้รับเฉพาะบำเหน็จนะครับ ต่อมา หากมีเวลาราชการในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตั้งแต่สิบปีขึ้นไป ก็สามารถที่จะขอรับเป็นบำนาญก็ได้นะครับตามสูตรก็คือ เงินเดือนข้าราชการการเมืองคูณด้วยเวลาที่ดำรงตำแหน่งแล้วหารด้วยห้าสิบ นะครับ ก็จะได้รับบำนาญนะครับโดยใช้สูตรนี้นะครับ ต่อมาถ้าเป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการ ในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อออกจากตำแหน่งตามวาระสี่ปีมีสิทธิ์เลือกที่จะรับบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้นะครับเฉพาะในในตำแหน่งนี้นะครับถ้าเลือกรับบำเหน็จก็จะใช้สูตรเงินเดือนข้าราชการการเมืองคูณด้วยเวลาที่ดำรงตำแหน่ง แต่ถ้าเลือกรับบำนาญนะครับซึ่งเมื่อรวมกับเงินชคบแล้วเนี่ยจะได้รับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรองนายก รัฐมนตรีนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการมีสิทธิ์ที่จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเด็นข้อสงสัยนะครับว่าสสและสวเนี่ยสามารถที่จะรับบำเหน็จบำนาญได้จริงหรือไม่นะครับก็คือถ้าโดยโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยในส่วนของสสสสและสวยังไม่มีกฎหมายบัญญัติให้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญโดยตรงนะครับแต่การได้รับก็จะเป็นสองกรณีก็คือได้รับบำนาญมาแต่เดิมแล้วก็คือเป็นข้าราชการมาอยู่เดิมและได้รับอยู่แล้วนะครับและสองเนี่ยเป็นข้าราชการการเมืองจึงจะมีสิทธิ์ได้รับนั่นเอง